สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวไมค์อินดี้ครับผม มาวันนี้บ่าวไมค์สิพามากินป่นครับผม เบิ่งผักอุ้ยแต่ออนซอนครับผม มีบักเขือบักแข้ง ลวกดอกแคมีบักบวบหน่อไม้บักถั่ว แตงครับผม ป่นเป็นตาพ้อบ่เนาะครับเนาะผักคือหลายแต่ครับเนาะ <laughs> ผักนี่กินแต่ผักก็อิ่มแล้วครับ ข้าวบ่ต้องจ้ำหลาย โอ้ยแต่ออนซอนนะครับเนาะ มา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนนะครับผม เพื่อนๆนะครับผม พี่ๆน้องๆเนาะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะครับผมไผเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไม้อินดี้ครับผม มาเด้อครับเด้อไปกินนำกันครับผม มาครับ ไปเริ่มกันเลย โอ้ เปิดกล้อง เปิดกล้อง โอ้ เปิดกล้อง <laughs> มาครับ มาครับ ประเดิม ประเดิม คำแรกกันก่อนเลยครับ ฝนรินหลายครับ ที่แรกว่าสิไปถ่ายอยู่กลางเดิ่นมื้อนี้ว่าซั่น โอ้ย จั่งใดล่ะฝนเพ่งมาครับ ฝนตกมาก่อน นะครับ ถั่วพูเริ่มก่อนครับผม กรอบนะครับผม ลืมบอกไปแล้วนะครับเนาะ ป่นนี่เป็นป่น 3 อย่างนะครับ มีกบ มีปลา มีกระปูครับผม 3 อย่างเลยครับ สุดยอดเลย หมากชมพู่ พี่น้องครับ ใครเคยเห็นนะครับหมากชมพู่พันธุ์นี่ ผู้ใดจักก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับเด้อ หรือมันจะเป็นหมากชมพู่หรือบ่ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าหมากชมพู่นะครับผม แต่บ่จักพันธุ์มันนะครับ หน่อไม้ต้มครับ นั่นละครับผม หมากผักใจ ขมกำลังดีเลยครับ ข้าวอายสันใช่ครับ มาแล้วครับผมกินนำกันครับ ตำแบบน้ำบ่ต้องหลายครับผม เราเฮ็ดเป็นน้ำพริกไปเลย ดอกอัญชันครับ สวยงามบ่พอเรากินได้พร้อมนะครับผม บวบต้มก็มีครับผม หวานละมุนนี่แหละครับ ถั่วพูครับผม โอ้ ครับ <laughs> แซ่บหลายไหลลงคอครับ <coughs> โทษนะครับเด้อ มื้อนี้เราเน้นผักนะครับผม กินแบบเป็นน้ำพริกไปเลย โอ้ <laughs> เสือที่แล่นออกแล้วครับ ต่อได้ครับเนาะ กินแฮกินหวยเขาแล้วบัดนี้ คุยป่นนำกันเด้อครับเด้ออู้ ป่นแขนๆนะครับ ขึ้นดังในยักน้อยครับผม ครับผักกาดเอา คุยกันเลย ขึ้นดังห่วยๆเลยครับ แซ่บแล้วครับผม โอ้ยฝนก็ตกดีครับผม ครับ โฟมออกก็มี อู้ขึ้นดังครับผม ผักกาดขึ้นดัง บ่มีรสชาติ สวยงามแต่ก็กินได้คือกันครับผม เขืออ่อนครับผม ในบ่ดำเลย อ่อนคือกันครับ พาไปกิน ลืมจกเขา แซ่บแล้วครับ โอ้ เฮียดีดีเนาะ อื้อหือ ขมครับ แต่ว่าออกเป็นขมๆหวานๆจักหน่อยนะครับผม ยุบป่นเลยเด้อเนี่ย แตงกับหวานดีดีครับผม สดน้ำป่นแล้วเด้อ ขาอ่อนเลยครับ เอาตัวในก็เริ่มแก่แน่แล้วครับ ดอกแคลวกครับ เสียงดัง มันแก่บ่ <laughs> ดูแลกินก็ยังขมๆหวานๆ มามันนี่คือขมสิครับ ขมดีหลาย ถั่วตัดหวานนะครับ ป่นเบิดก่อนผักอีหลีครับผม หอมหอมครับผม แซ่บเผ็ดครับ โอ้ หอมครับผม หอมก็ยังน้ำหอมนี่ครับ หอมน้ำหอมกลิ่นผลไม้นะครับผม ในมันจะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับผม บัดนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กับเมนูเฮาสิตั้งชื่อว่าจั่งใดดีเนาะครับเนาะ ตั้งชื่อใส่กันเนี่ย <laughs> ป่นสามเซียนนะครับ ครับผม มันสิมีกะปูนะครับผม มีปลา แล้วก็มีกบนะครับผม สามอย่างนะครับผม ป่นใส่กันเลยครับผม แซ่บแซ่บครับผม แล้วก็แกล้มกับผัก ผักก็หลายเติบครับผม ก็ขอโทษนะครับเด้อ กินบ่เบิดนะครับผม ป่นเบิดก่อนผักครับ ก็เหลือบักบวบนะครับ บักบวบนี่เฮากินต่อได้ครับผม หวานดีครับผม วันนี้บ่าวไมค์ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องนะครับผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าก็ยังมาพ้อกันใหม่นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณหลายๆครับผม ที่สละเวลากดเข้ามาเบิ่งให้กับบ่าวไมค์นะครับเนาะ กะไผเข้ามาเบิ่งใหม่กะยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไม้อินดี้ครับผม บัดนี้บ่าวไมค์ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม ครับ ขอบพระคุณครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสบายดีสู่ผู้สู่คนครับผม ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม ไป โชคดีมีชัยครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆครับ